ครับ 18เขาเดินทางมาจากกรุงเทพถึงวันที่ 19 มาค้างที่โคราชเนี่ยเย็นมาถึงเที่ยงนะแล้วก็ มาทำความรู้จักกันเนี่ยเย็นวันที่ 19ที่พักก็คือที่บาหลี บาหลีรีสอร์ท อยู่ใกล้ๆผมไม่ทราบว่าถนนอะไรด้านนี้มาตุคาม อยู่ เราจัดเป็น ที่พักบาหลีเล็กๆไว้16หลัง ครับ เขาจะมีทั้งอาหารแล้วก็มีที่พัก ห้องพักอันที่จริงพักได้2คนแต่ขอก็พัก4คนได้ พัก4คน แล้วก็พอตื่นเช้ามาก็มีอาหารเช้าที่นั่น เช้าวันที่20บางส่วนอาจารย์บางส่วนแล้วก็ ศิลปินบางส่วนจะไปทำเวิร์กช็อปครับ ที่มหาลัยสองมหาลัยคือราชภัฏกับเทคโน จากนั้นก็ มีอีกบางส่วนนะจะไปเยี่ยมชมเพื่อหาแรงบันดาลใจในการทำงานเราก็จะพาไปที่ หอศิลป์ของอาจารย์ทวีรัชนีกรศิลปินแห่งชาติสาขาวัฒนศิลป์นะแล้วหลังจากนั้นเราก็จะพาไปดูศิลปะ อันเก่าแก่ของโคราชเราคือไปดูที่พิมาย พร้อมกับดูพิพิธภัณฑ์คือ museum ที่นั่นนะแล้วก็ รับประทานข้าวกลางวันกันนะอยู่ที่พิมายที่ไทรงาม พอหลังจากนั้นมา เรากลับมาตอนเย็นประมาณ 16-17 นาฬิกา เราจะไป พูดคุยกับเรื่องที่เขาไปเจออะไรวันนั้นเพื่อหาแรงบันดาลใจที่บ้าน งานศิลป์ของอาจารย์ประจักษ์ นะแล้วก็ร่วม รับประทานอาหารกันที่นั่น พูดคุยแลกเปลี่ยนกันว่าเขาไปได้อะไรบ้าง ระหว่างศิลปวัฒนธรรม ของบ้านเราเนี่ยกับของอีก13ประเทศที่มารวมทั้งศิลปินไทยด้วยนะ พอร่วมพูดคุยกันเสร็จก็รับประทานอาหารเสร็จก็ส่งกลับที่พัก พอมาถึงวันที่21ตอนเช้า ก็ กินข้าวที่พักนะฮะพอหลังจากนั้นก็ออกไปที่ด่านเกวียน ไปดูการทำงาน เซรามิกแบบคนไทยคือที่ด่านเกวียนเนี่ย ไปที่โรงปั้นไปดูเตาเผาไปดูวิธีการปั้นนะ ของ ร้านของสมัยปั้นแต่งสอปั้นแต่ง นะพอแล้วก็ให้ร่วมกิจกรรมปั้นกันจริงๆด้วยฮะแล้วให้เผาให้เห็นวิธีการเผาของเครื่องปั้นด่านเกวียนเป็นอย่างไร พอหลังจากนั้นเราก็จะพา เพื่อนศิลปินเราเนี่ยไปที่พิพิธภัณฑ์เกวียนนะของอาจารย์วิโรจน์ศรีสุโลซึ่งเป็นพิพิธภัณฑ์เกวียนแห่งเดียวของโลกนะที่มีมูลค่ามหาศาลทางเรื่องของความรู้และก็ประวัติศาสตร์นะ หลังจากนั้นเราก็พามาชมวิธีการจัดจำหน่าย ของสินค้าด่านเกวียนที่ด้านของตลาดด่านเกวียนที่ ที่มีอยู่ปัจจุบัน จากนั้นก็รับประทานอาหารที่แถวตลาดนั้น พอหลังจากตอนบ่ายเราก็จะไปดูงานของเพื่อน ที่มาอยู่ในประเทศไทยนะ ก็คือของลาเป็นหอศิลป์กระโทกของลาฟาเอโลโซมาซิ ซึ่งเป็นชาวอิตาลีนะ อาจจะมีการร่วมทำกิจกรรมเล็กๆกันที่นั่นอาจจะมีการเขียนรูปร่วมกันลงอะไรคือเป็น